ลดแรง เออ ใช้เทคนิคทักษะหน่อยหน่อยเดียว หน่อยเออ เออเก่งเว้ย เออ อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย แหมหน่อยแหมหน่อยแหมหน่อย เออ สนี่เลยหลอด มาลายต่อไป มานี่นี่ลงเนี่ย ห้อมมันมีห้อมละดินบ่หมื่นแล้วครับนี่ ตะกี้ดินหมื่นไหน
เปิดหน้าดินเท่าแล้ววะสัน
เปิดหน้าดินจนแห้งแก๊กเลยดิเนี่ย
มียาดมก่อน
<laughs> อย่าดม
เดี๋ยวขอยาดมครับเดี๋ยวนี้
<laughs> มาเลย230มา
ลำ
มาเลยปุ่งมาเลยยัง นี่เลย
นี่ยามสุดนะ รออีก
นี่มันขึ้นทางนี้มากันนี่
โอ้
มาเลยมาเลย ใจ
มักอิ่มได้บัดโท
เออ มีอย่างนี้ นี่เหรอ
ซ้ายจะขึ้นไหน
ขึ้นนี่กันนี่
ปะโท อันนี้มีช็อตแน่ผมมาที่นะ นี่ได้ช็อต อ๋อลงอยู่แล้ว
เออ
ห้ามลงที่ได้ช็อตแน่
ล้ำนะ
ขาวัมแน่
เออนี่กะเข้าทางละนี่ เข้าทางละ มา1 2 3 6ขโจมาเลย
แขนอ่อนวะเดี๋ยว
เออ
มันก็เตะ
โอ้ไปเบรกทำไม
ลุงลงอ่านไว้หมดแล้วครับ
หน่อยเดียวหน่อยเดียว เออ จี้ขึ้นมาหมื่นเลยนี่กัน นี่น่าดินแห้งวะล่ะ ล่องขอชีวิตบอกเลย
300ไปเลยเหีย โอ้ปวดอ่ะ
<laughs>